สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกชาวสองชาวสปปลาว สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ กลับมาพบกันกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปดวงความรักนะคะ ช่วงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ความรักคนโสดชาวลัคนาราศีมีนนะคะ เป็นคลิปพิเศษนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ มีไพ่น่ารักน่ารักมาฝากชาวมีนด้วยนะคะ Happy New Year กับชาวมีนนะคะ เดี๋ยวเป็นพลังงานของคนโสดก่อนนะคะ สถานะโสดความรักคนโสดจะเป็นอย่างไร ช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เดี๋ยวมาดูชาวมีนก่อนนะคะ ไพ่น่ารักมากนะคะ เขาบอกว่าชาวมีนเองนะคะ คุณสัญลักษณ์ปลาคู่ของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ artistic นะคะ เป็นคนที่มีหัวศิลปะนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าเกิดมาเพื่อมีพรสวรรค์ใช้พรสวรรค์อะไรบางอย่างในเรื่องของศิลปะการแสดงบันเทิงนะคะ งานอาร์ตอาร์ต งานอะไรที่เกี่ยวกับงานฝีมืออะไรบางอย่างนะคะ หรือเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ คายเป็นคนที่ใจดีนะคะ บางคนใจดีมากจนถึงขั้นใจอ่อนนะคะ ขี้สงสารนะคะ intuitive นะคะ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ต่างๆนะคะ แล้วก็ ข้อเสียของคุณนะคะ ก็คือเหมือนกับว่า indecisive นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ ตัดสินใจไม่ค่อยได้ มีความยากลำบากในการตัดสินใจ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เอายังไงดีล่ะนะคะ หรือบางทีเหมือนกับว่าต้องพึ่ง การตัดสินใจขอความคิดเห็นจากคนอื่นนะคะ เหมือนบางทีดูเหมือนอาจจะขาดความเชื่อมั่นในตนเองนะคะ secretive นะคะ เป็นคนที่ปิดบังความรู้สึกของตัวเองมากเกินไปนะคะ แล้วก็ moody อะนะคะ อารมณ์ลบๆอ่ะมันมักจะพุ่งเข้าหาตัวนะคะ ความวิตกกังวลอะไรต่างๆนะคะ บางทีมันทำให้เราไม่มีความสุขนะคะ ตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะคะ ตัวคุณเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ ไพ่ประจำดวงคุณคือไพ่ของ The Moon นะคะ The Moon ที่มีภาพพระจันทร์นะคะ แล้วก็มี เอ่อน้องน้องกุ้งหรือน้องอะไรนะคะ น้องกุ้งน้องหมานะคะ ที่เห่าพระจันทร์อยู่นะคะ มันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของคนที่เซนซิทีฟ แคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากเกินไปนะคะ หรือแคร์เสียงวิพากษ์วิจารณ์มากเกินไปนะคะ ตรงนี้ต้องระวัง หินนำโชคของคุณนะคะ Aquamarine นะคะ กับ Amethyst นะคะ สี นะคะ เมื่อกี้หินนำโชคอันนี้สีนะคะ สีนำโชค สีเขียวและสีฟ้าค่ะ อ่า เหมือนสีของน้ำนะคะ น้ำสีมรกตหรือน้ำสีฟ้า อารมณ์แบบประมาณนี้ Lucky Number ของคุณนะคะ คือหมายเลขสาม หมายเลขสี่ แล้วก็หมายเลขเจ็ดนะคะ Flower นะคะ ดอกไม้ประจำราศี เป็นดอก water lily นะคะ ดอกลิลลี่ แล้วก็ดอก primrose นะคะ อ่า โอเคเลยนะคะ อันนี้เป็นพลังงานของชาวมีนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูคนโสดซิว่า แล้วคนที่มีโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องในความรักของคนโสดจะเป็นชาว ลัคนาหรือว่าราศีอะไรนะคะ ชาวอุรัสนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ เขาเป็นคนที่ เอ่อ responsible นะคะ มีความรับผิดชอบนะคะ practical นะคะ เป็นนักปฏิบัติค่ะ ค่ะ แล้วก็ เอ่อ dedicated นะคะ เป็นคนที่ อุทิศตัวนะคะ เสียสละเพื่อคนอื่นนะคะ ชาวพฤษภของคุณนะคะ แล้วก็ stubborn ข้อเสียชาวพฤษภก็จะเป็นคนที่ปากแข็งนะคะ inflexible ไม่ค่อยยืดหยุ่นนะคะ เอ่อ possessive อาจจะมีความขี้หึง ขี้หวงนะคะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะคะว่า แล้วมีลัคนาราศีอะไรได้อีกนะคะ ลัคนาราศีสิงห์นะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ เป็นคนที่ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ creative loyal มีความซื่อสัตย์จงรักภักดีนะคะ leader มีความเป็นผู้นำนะคะ แต่ว่าโอ้เขาคล้ายๆนะคะ กับชาวพฤษภตรงที่ inflexible นะคะ ไม่ค่อยยืดหยุ่นนะคะ เอ่อ อยากได้อะไรต้องได้ประมาณอย่างเงี้ย jealous นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า อาจจะมีความคิดที่เหมือนเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะ หรือว่ากลัวคนอื่นได้ดีอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ jealous บางทีเหมือนกับมีความแอบอิจฉาแอบอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ มีการแข่งขันอะไรบางอย่าง เอ่อ prideful นะคะ เป็นคนที่อาจจะมีความเย่อหยิ่ง <laughs> นะคะ รักศักดิ์ศรีมากจนเกินไปนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกับ อีกหนึ่งลัคนาราศีนะคะ ใครที่จะมา ลุ้นนะคะ เป็นความรักของคนโสดนะคะ Capricorn นะคะ เป็นคนที่ hard working นะคะ ทำงานหนักมากๆนะคะ discipline มีกฎระเบียบนะคะ loyal มีความซื่อสัตย์จงรักภักดีนะคะ แต่ว่า stubborn เป็นคนปากแข็ง workaholic เป็นคนที่บ้างานนะคะ แล้วก็ stoic นะคะ แล้วก็เป็นคนที่อดทนนะคะ อาจจะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยบอกความรู้สึกนะคะ เป็นคนที่อาจจะเก็บความรู้สึกมากๆเลยก็ได้อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอ่อ ในไพ่ Oracle นะคะ จะบอกอะไรกับคนโสดชาวมีนบ้างนะคะ คนโสดชาวมีนนะคะ มาลุ้นกันนะคะ โอ้ย stubbornness นะคะ เอ่อ เหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับตอนนี้นะคะ ไม่อยากรับฟังไม่อยากรับรู้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ ปิดหูปิดตายังไงก็ไม่รู้นะคะ หรือไม่ได้เปิดใจให้กับความรักนะคะ หรือมีความปากแข็งในเรื่องของ เอ่อ ชีวิตโสดของคุณด้วยนะคะ อืม เหมือนกับมีความเชื่อมั่นอะไรบางอย่างนะคะ บางคนอาจจะยุให้มีแฟนแต่คุณคนโสดชาวมีนคุณอาจจะรู้สึกไม่ไม่ฉันอยู่ได้ <laughs> ฉันไม่มีใครฉันก็อยู่ได้ อารมณ์แบบอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ อะไรกระเด็น readiness นะคะ <laughs> จริงๆปากแข็งแต่แอบ แอบเตรียมตัว แอบไปเสริมสวยเสริมหล่อนะคะ แอบทำให้ตัวเองดูดีมีเสน่ห์อยู่ก็ได้นะคะ <laughs> มีการเตรียมตัวอยู่นะคะ ชาวมีนนะคะ ปากแข็งบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่มีแล้วแฟน <laughs> นะคะ แต่แอบเตรียมพร้อม อ่า <laughs> มีไพ่ของ merit making นะ โอ้ คุณเป็นคนที่ คนโสดสายบุญ <laughs> นะคะ ตอนนี้รักไม่ยุ่งมุ่งแต่ทำบุญมุ่งแต่ไปวัดหรือเปล่า <laughs> คนโสดชาวมีน <laughs> น่ารักนะคะ คนโสดชาวมีนนะคะ ใครจะจีบต้องรีบจีบนะคะ ใจบุญด้วยนะ สวยหล่อแล้วก็ใจบุญสุนทานมากๆนะคะ พ่อพระแม่พระมาเกิดนี่เอง โอ้ยชาวมีน <laughs> เหมือนข้ามขั้นในเรื่องของความรักไปแล้ว เพราะว่าคนโสดฝันถึงการแต่งงาน การมีชีวิตครอบครัวที่สุขสมบูรณ์แบบอะนะคะ อาจจะข้ามขั้นในเรื่องของการมานั่งจีบ มานั่ง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> มานั่ง มานั่งแอลอะไรกันแบบอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนคุณใฝ่ฝันอยากจะได้สวีทเลิฟความรักที่หวานนะคะ เป็นคู่นะคะ ได้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันไปแล้วนะคะ ชาวมีนอยากมีความรักที่มั่นคงนะคะ อืม เหมือนกับว่า ไม่อยากศึกษาดูใจนานนะคะ อยากที่แบบเจอคนที่ใช่นะคะ แล้วก็ได้แต่งงานได้สร้างครอบครัวกันเลยนะ คนโสดชาวมีนแอบใจร้อนนะเนี่ย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ คนโสดชาวมีนน่ารักนะคะ เรามาดูกันต่อดีกว่า สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีคลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอด Line มาได้นะคะ ณรีลดา หกสิบห้า นะคะ สำหรับการดูดวงของอาจารย์จะมีเลขเจ็ดตัวนะคะ อันนี้จะเป็นตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ มีความแม่นยำมากนะคะ ใครสนใจตรวจดวงชะตานะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็ ดูรายละเอียดค่าครูใต้ชื่อคลิปนี้ได้นะคะใครจะดูไพ่อย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือเลขพร้อมไพ่ก็ครอบคลุมมากๆนะคะ ก็มีโปรให้อยู่นะคะ ยังเป็นราคาเดิมตั้งแต่ปี หกสี่ นะคะ อ่ะทีนี้ไพ่ที่คุณได้นะคะ Deception ชาวมีนคนโสดชาวมีนคุณเบื่อแล้วอะนะคะ คนที่ซุบซิบนินทานะ คุณจะไปไหนเดินไปไหนกับใครมันก็มีประเด็นไปหมดนะคะ เพราะคุณอาจจะโสดแบบเจ้าเสน่ห์นะคะ ใครเข้ามาใกล้หน่อยก็ถูก ซุบซิบนินทา เอ๊ะ เป็นรักครั้งใหม่ของคุณหรือเปล่านะคะ คนโสดตอนนี้คุณมุ่งมั่นพัฒนาในเรื่องของความสำเร็จนะคะ ความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานการเรียนหรือธุรกิจของคุณมากๆนะคะ บางคนกำลังทำงานอะไรที่ เอ่อ เป็นลักษณะของงานที่มันดูยิ่งใหญ่ งานที่อาจจะมีการประกวดแข่งขันอะไรบางอย่างนะคะ หรืองานที่กำลังได้รับการเชิดชูนะคะ การยกย่องนะคะ ถึงความสำเร็จที่ชาวมีนเองเนี่ย ได้ทำสำเร็จมาแล้วก็ได้ deserving นะคะ จะรู้สึกว่าใจหนึ่งคุณแอบคิดนะ แอบคิดถึงแบบว่าบางคนคนโสดชาวมีนคุณอาจจะมีพร้อมหมดแล้วนะคะ บ้านรถนะคะ มีสวนสวยๆหน้าบ้านที่สวยงามนะคะ ขาดแต่ความรักนี่แหละนะคะ ใครที่จะมาเติมเต็มชีวิตคู่ ใครที่จะมาแต่งงานกับคุณนะคะ แล้วก็ช่วงในเวลาในช่วงเวลาครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหมือนคุณกำลังจะได้เจอแล้วนะคะ deserving คุณสมควรที่ได้รับความรักดีๆแล้วนะ ชาวมีนนะคะ คนที่ดี คนที่จริงใจนะคะ หรือคนที่เป็นสายบุญเหมือนกับคุณ ศีลเสมอกันกับคุณกำลังจะเข้ามานะคะ เป็นคู่แท้ เป็นคู่ชีวิตของคุณแบบที่คุณฝันใฝ่เอาไว้นะคะ ชาวมีน อ่า พลังงานดีมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วจากไพ่ทาโร่จะเป็นอย่างไรนะคะ ยังเป็นไพ่ทาโร่นะคะ ที่เป็นชุดของ น้อง น้องแมวน่ารักอยู่นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะ พลังงานของคนโสดชาวมีน Hermit <laughs> คนโสดชาวมีน คุณจะเก็บเนื้อเก็บตัวไปไหน เลิกงานแล้วก็กลับบ้านนะคะ กลับไปทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณรักนะคะ บางคนกลับไปเรียนออนไลน์ กลับไปอ่านหนังสือ กลับไปแบบว่าอยู่เงียบๆคนเดียว อยู่กับน้องแมว อยู่กับอะไรหรือเปล่านะคะ Hermit อืม หรือชีวิตมันนิ่งมาก แล้วคุณก็ต้องเรียนรู้อะไรมากมายหลายอย่างก็ได้นะคะ ในช่วงเวลานี้ บางคนอาจจะเหมือนกับยุ่งเกี่ยวกับงานค้นคว้าหาความรู้อะไรบางอย่างนะคะ Hierophant โอ้ย มีไพ่พระมาแล้ว พระมาแล้วนะคะ ไม่ใช่พระมาโปรดนะคะ ว้าว สิบถ้วยนะคะ ขอดูสิ มีไพ่ของราชินีเหรียญค่ะ Chariot ค่ะ โอ้ ชาวมีน <laughs> ไพ่น่าอ่านมาก แต่ขอเปิด ว้าว Lovers นะคะ ชาวมีนพลังงานคุณดีมากนะคะ แปดเหรียญค่ะ ไพ่น่ารักมากเลยนะคะ จริงอาจารย์จะบอกว่าชอบซื้อไพ่มาสะสมนะคะ แล้วก็มีไพ่ ชุดหนึ่งสั่งมารุ่นเนี้ยนะคะ แล้วปรากฏว่ามันเป็นไพ่ไพ่แบบว่าไม่กล้าใช้นะคะ ไพ่แบบ เรทแบบ เรท X เรท R มาก นะคะ เปิดกล่องดูแล้วตกใจนะคะ เอาเก็บไป ไว้เหมือนเดิมนะคะ ไม่สามารถนำมาใช้ได้จริงๆนะคะ มีไพ่ของ Magician นะคะ หนึ่งเหรียญแล้วก็สิบไม้เท้านะคะ คนโสดชาวมีนนะคะ เหมือนกับว่าตัวของคุณตอนนี้นะคะ นิ่งนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้สนใจไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่นะคะ คุณสนใจเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบที่คุณมี แล้วคุณจะพยายามทำมันให้ดีที่สุด บางคนมุ่งมั่นกับการเรียนมากๆ บางคนมุ่งมั่นกับการทำงานมากๆนะคะ บางคนเอ่อเสร็จงานเสร็จหน้าที่ภารกิจก็กลับมาอยู่คนเดียว หรือบางคนกลับมาดูแลครอบครัวก็ได้นะคะ แต่เหมือนกับว่าคนในครอบครัวของชาวมีนจะเป็นห่วงคุณมากนะคะ หลายคนเนี่ยลุ้นอยากให้คุณเนี่ยได้มีคู่กับเขาสักทีนึงนะคะ เหมือนกับจะมีผู้ใหญ่ใจดีอะไรบางท่านนะคะ หรือเป็นรุ่นพี่หรือเป็นอะไรที่กำลังแนะนำคนดีๆให้คุณได้รู้จักนะคะ เหมือนกับว่าคนเนี้ย อาจจะเป็นคนชาวลัคนาราศีธาตุดิน ชาวมังกรพฤษภกันก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่เหมือนกับมีหน้าตาฐานะที่ดีมากๆนะคะ แต่เขาอาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือตรงนี้คุณอาจจะบังเอิญเจอกับรักทางไกล รักออนไลน์อะไรบางอย่างเข้ามาแบบฟุกๆ อยู่ดีก็ทักแชทมาหาคุณก็ได้นะคะ Lovers แล้วก็แปดเหรียญนะคะ อืม เหมือนกับว่า คุณดูนะคะว่าเขาเป็นคนดีไหม Hierophant เหมือนคุณพยายามใช้สติปัญญามากๆในการพิจารณาคนคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ชาว ชาว ชาวมีนนะคะ อาจารย์เรียกผิดหรือเปล่าเนี่ย มีนนะคะ เอ่อ แล้วคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนดี คนที่รักครอบครัวหรือว่าเขา มักที่จะถามไถ่ถึงตัวคุณแล้วก็ครอบครัวของคุณเสมอนะคะ บางคนอาจจะอยู่กับน้องแมวน้องหมาก็ถามไถ่ถึงน้องแมวน้องหมาที่คุณรักด้วยนะคะ เป็นคนที่ดู nice เป็นคนที่เหมือนกับดูห่วงใยทุกคนดูเป็นคนดีนะคะ คุณก็เลยเลยเปิดใจนะคะ lovers นะคะ เปิดใจรับรักของเขาเอาไว้นะคะ เพราะว่าเหมือนกับตัวเขาเองอาจจะมี สิ่งที่เขาเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะ หรือช่วยคุณในเรื่องของหน้าที่การงานหรือธุรกิจอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ฉลาด เมจิกเชียน เป็นคนที่อาจจะเรียนมาเยอะ มีความรู้สูง มีความเชี่ยวชาญนะคะ อาจจะเป็นด้านที่คุณแบบว่าทำงานอยู่ด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถเป็นพี่เลี้ยง เป็นที่ปรึกษา เป็นคนที่ติวสอบ ติวอะไรบางอย่างให้กับคุณด้วยก็ได้นะคะ คุณรู้สึกเหมือนว่าโชคดีจังเลยที่คุณได้เจอกับเขานะคะ เพราะว่าตั้งแต่เขาเข้ามาเนี่ยนะคะ ปัญหาอุปสรรคในชีวิตของคุณเนี่ย โอ้ยขออภัยนะคะ น้องแมวทำเสียงเอฟเฟกต์ ปัญหาอุปสรรคในชีวิตของคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่า เขาได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ดูสิ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทำให้ ปัญหาอุปสรรคของคุณสิบไม้เท้าที่คุณแบกเอาไว้ตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ชาวมีน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ มีไพ่ของแปดดาบค่ะ แล้วก็ห้าดาบนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของ High Priestess ค่ะ สามดาบนะคะ แล้วก็มีไพ่ของ สี่ดาบค่ะ มีไพ่ของอัศวินถ้วยนะคะ แล้วก็หนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็เจ็ดดาบนะคะ อืม แต่ว่าต้องระวังให้ดีนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ เหมือนกับไพ่บอกว่ายังมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่าง แปดดาบที่คุณไม่รู้นะคะ ที่เขาบลายคุณไว้นะคะ ความเป็นแปดดาบเขาบลายคุณไว้เห็นไหม ปิดหูปิดตาคุณไว้นะคะ เพราะว่าตัวเขานะคะ อาจจะยังมีปัญหาความรักครั้งเก่าของเขาที่ยังเคลียร์ไม่เสร็จ เคลียร์ไม่ได้ เคลียร์ไม่จบนะคะ เนี่ยยังเป็นประเด็นกันอยู่ ห้าดาบ High Priestess นะคะ อืม หรือว่าคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะรู้จากคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับเขามาก่อนนะคะ อืม อาจจะ ทำให้เรารู้สึกแบบว่า เหมือนกับที่ผ่านมานะคะ เราไว้ใจเขามากนะคะ เพราะนั้นตรงเนี้ยพอเรามารู้นะคะ ว่าเหมือนกับยังมีอีกคนหนึ่งที่เขายังไม่เคลียร์ ยังไม่สามารถเคลียร์ได้นะคะ เราก็เลยเหมือนกับต้องนิ่งไปนะคะ ชาวมีนนะคะ แต่เหมือนกับเขาเองอะนะคะ เขารักคุณมากนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ เขารักคุณมากนะคะ อาจจะตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกพบเลยก็ได้นะคะ เหมือนเขาพยายามที่จะกลับเข้ามาเคลียร์นะคะ กลับเข้ามาทำดีกับคุณนะคะ อืมนะกลับมาทำดีกับชาวมีนชาวธาตุน้ำนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าเจ็ดดาบจะต่อจากเจ็ดดาบคืออะไรนะคะ มีไพ่ของอัศวินเหรียญค่ะ แล้วก็ Empress นะคะ มีไพ่ของเด็กถือถ้วยค่ะ อ๋อ Emperor ค่ะ คุณได้ทั้ง Empress ทั้ง Emperor เลยนะคะ ไพ่ของจักรพรรดิกับจักรพรรดินีนะคะ Hangman ค่ะ ว้าว สี่ไม้เท้าค่ะ ราชินีดาบนะคะ อืม เหมือนกับความรักของชาวมีนที่โสดนะคะ หลังจากที่ คุณได้ปลูกต้นรักกับเขาแล้วนะคะ เขารักคุณมาก แล้วก็เหมือนกับเขาให้เกียรติให้ความสำคัญคุณมากๆนะคะ ชาวมีนเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีประเด็นอะไรบางอย่างนะคะ กับปมความรักในอดีตของเขาที่มันกลับมาเป็นอุปสรรคขวางกั้นระหว่างคุณกับเขานะคะ เหมือนกับตรงเนี้ยเขาจะพยายามนะคะ เข้ามาพิสูจน์ ความรู้สึกใจของเขานะคะ ว่าเขาต้องการที่จะเป็นคู่กับคุณจริงๆนะคะ ไม่ได้มาหลอกไม่ได้มาอะไรนะคะ เนี่ยเหมือนกับว่าเขาเห็นคนคุณเป็นคนที่แบบน่ารักมีคุณค่านะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ พลังงานชาวธาตุน้ำนะคะ หรือเป็นชาวธาตุน้ำด้วยกันก็ได้นะคะ มีนกรกฎพิจิก เหมือนเขาอยากปลูกต้นรักกับคุณมากๆนะคะ เพราะคุณกับเขาอะเป็นอะไรที่เหมือนกับน่าจะเข้ากันได้ดีนะคะ Empress กับ Emperor ตรงเนี้ย อืม จนคุณเหมือนกับใจอ่อนนะคะ เนี่ยเหมือนกับคุณให้โอกาสเขา คุณรอให้เขากลับไปเคลียร์นะคะ Hangman นะคะ ยังรอคอยแต่สุดท้ายนะคะ ดูสิ เขาอาจจะกลับมาเคลียร์กับคุณนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนเอ่อเมษายนนี้ก็ได้นะคะ สี่ไม้เท้าได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะ แล้วเขาก็จริงจังกับคุณมากๆนะคะ ชาว เอ่อ ชาวมีนนะคะ ไพ่ตกเป็นราชินีดาบนะคะ อาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลก็ได้ที่เข้ามานะคะ แล้วก็เหมือนกับคุณกับเขาเนี่ยสามารถที่จะ แก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างร่วมกันได้นะคะ แล้วก็ได้เริ่มต้นความรักที่มันชัดเจนร่วมกันด้วยนะคะ ชาวมีนนะคะ อืม ความเป็น Empress แล้วก็ความเป็น Emperor เหมือนกับว่า คุณน่าจะเป็นคู่ที่แบบหากันเจอนะคะ คุณมีความเหมาะสมกันมากมายเลยก็ได้นะคะ รอเวลาที่ได้มาพบกัน รอเวลาที่จะได้มาใกล้ชิดกัน แล้วก็มันเป็นโอกาสทองของคุณแล้วนะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ ในการที่คุณจะตามหากันจนเจอนะคะ อืม คุณสองคนน่าจะแบบเหมือนเกิดมาเพื่อเป็นคู่กัน เพราะนั้นปัญหาต่างๆอ่ะ มันก็จะสามารถแก้ไขสะสางให้มันจบไปได้นะคะ โอเคเลย ขอดูบทสรุปนะคะ ความรักคนโสดจากไพ่ของ Oracle ตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ Care โอ้โห นี่ไงสิ่งที่คุณอยากได้นะคะ ชาวมีน คนที่มา take care ดูแลเป็นครอบครัวเดียวกันมาสร้างครอบครัวด้วยกันน่ะนะคะ คนที่มีลักษณะของ เอ่อ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ที่อบอุ่น เข้าใจความรู้สึกของคุณนะคะ parent เอ่อ parenthood นะคะ เหมือนกับเหมาะสมในการที่จะได้ครองคู่เป็น เอ่อ เป็นคู่ชีวิตของกันและกันนะคะ อยู่ดูแลกันและกันนะคะ อืม นะ เพราะนั้นคุณน่าจะได้เจอกับคนในฝัน คนที่เข้ามาเป็นคู่ชีวิต เป็นคนที่สนับสนุน คอยดูแล แล้วก็เข้าใจตัวคุณในแบบที่คุณเป็นนะคะ ชาวมีนนะคะ อืม คนโสดชาวมีนพลังงานมาดีนะคะ ขอให้เจอ ขอให้ได้ ขอให้โดนนะคะ คนโสดชาวมีนนะคะ ขอให้ความรักดีๆ เข้ามาเป็นความรักที่ สดใสสมวัยนะคะ สดใสแล้วก็ไปต่อด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ อ๋อ เมื่อกี้อาจารย์เห็นพลังงานนิดนึงนะคะว่าบางคู่บางคนอาจจะเป็นลักษณะของพลังงานคนเก่ากลับมานะคะ กลับมาเพื่องอนง้อแต่กลับมาแล้วเขาดีขึ้นกว่าเดิมมากๆนะคะ เปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วก็กลับมาในแนวทางที่ดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะ จริงจัง พร้อมที่จะเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ มาเป็นคู่ทุกข์คู่ยากร่วมกันกับคุณแล้ว อืม นะคะ โอเคเลยตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็ขอกำลังใจด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้กับอาจารย์ณรีด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ